คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทั้งชีวิตเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีวันจบ พยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น พยายามพิสูจน์ตัวเองให้ใครบางคนยอมรับ หรือบางครั้งแค่ไม่อยากถูกมองว่าไม่เก่งพอ เราทุ่มเททำทุกอย่างทำให้ดีขึ้นทำให้มากขึ้น แต่ลึกๆแล้วเรารู้สึกเหนื่อย เหมือนกำลังวิ่งหนีบางอย่างมากกว่าการวิ่งไปหาความฝัน วันนี้ผมอยากบอกคุณว่า เลิกพยายามพิสูจน์ตัวเองเถอะ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเชื่อว่าคุณมีคุณค่า คุณแค่ต้องเชื่อในตัวเองก่อน เมื่อคุณหยุดพยายามพิสูจน์ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าคุณมีพลังอยู่แล้ว พลังจากการยอมรับตัวเอง พลังจากความสงบข้างใน และพลังจากการใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกไม่ใช่แบบที่ใครคาดหวัง และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง ลองหลับตาลงแล้วถามตัวเองตรงๆ ทุกวันนี้ฉันกำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไร เพื่อความสุขจริงๆ หรือเพื่อแค่ให้ใครบางคนเห็นว่าเรามีค่า เราทุกคนโตมาในโลกที่เต็มไปด้วยคำถามคำวิจารณ์และการเปรียบเทียบ โลกที่เราต้องคอยพิสูจน์ตัวเองอยู่เสมอ พิสูจน์ว่าเราฉลาดพอเก่งพอดีพอ ว่าความสำเร็จของเรายิ่งใหญ่พอจะให้ใครบางคนพูดว่า เธอเก่งนัก หรือบางทีก็แค่หวังว่าเราจะไม่ถูกลืม เราเรียกสิ่งนี้ว่า แรงผลักจากภายนอก มันเหมือนเสียงกระซิบที่คอยบอกเราว่ายังไม่พอ และเราก็เชื่อมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนลืมไปว่าบางครั้งการวิ่งให้เร็วขึ้น อาจไม่ได้นำไปสู่จุดหมายที่แท้จริง แต่นำเราไปสู่ความเหนื่อยล้าโดยไม่มีวันหยุด แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป ในวันที่คุณเลิกพยายามพิสูจน์ตัวเอง ในวันที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกว่า ต้องทำอะไรให้ใครเห็นต้องโพสต์อะไรให้ใครประทับใจ หรือต้องประสบความสำเร็จตามเวลาที่สังคมกำหนด คุณจะเริ่มหายใจได้ลึกขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจว่า คุณมีคุณค่าอยู่แล้ว โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม และในความสงบนั้น จะมีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า บางอย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในตัวคุณ พลัง พลังที่ไม่ต้องมาจากคำชม ไม่ต้องมาจากยอดไลค์ ไม่ต้องมาจากการเป็นคนที่เก่งที่สุด แต่เป็นพลังจากการยอมรับตัวเองอย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่การหยุดเติบโต แต่คือการหยุดวิ่งหนี หยุดวิ่งไล่ตามความรักจากข้างนอก แล้วหันกลับมาเดินอย่างมั่นคงในเส้นทางของเราเอง บทที่หนึ่งจุดเริ่มต้นของแรงผลักจากภายนอก มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ วันที่เราหยุดหัวเราะเสียงดัง เพราะกลัวคนมองว่าแปลก วันที่เราซ่อนความฝันไว้เงียบๆเพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าไร้สาระ หรือวันที่เราเริ่มรู้สึกว่าตัวฉันแบบนี้ไม่พอ สำหรับหลายคนจุดเริ่มต้นของการพยายามพิสูจน์ตัวเองอาจเกิดขึ้นตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อเราได้ยินคำพูดธรรมดาธรรมดาที่ฟังดูเหมือนไม่เจ็บแต่กลับฝังลึกอยู่ในหัวใจ ทำไมเธอไม่เก่งเหมือนพี่ล่ะ แค่นี้เองทำไมทำไม่ได้ ถ้าได้เกรดดีพ่อจะภูมิใจ ถ้าสอบติดถึงจะให้ของขวัญนะ บางคนโตมากับความรักที่มีเงื่อนไข บางคนโตมากับความเงียบที่ไม่มีใครบอกว่าเธอเก่งแล้ว ไม่มีคำชมไม่มีคำยืนยันไม่มีคำว่าเธอมีคุณค่าในแบบที่เธอเป็น เราเลยเริ่มพยายาม พยายามทำให้เก่งขึ้นดีขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้น จนกลายเป็นวงจรของการพิสูจน์ที่ไม่มีวันจบ สังคมที่ปลูกฝังความไม่พอเพียง เมื่อโตขึ้นเราถูกผลักเข้าไปในสังคมที่ใช้ผลลัพธ์เป็นเครื่องวัดคุณค่า คุณค่าของคนถูกตัดสินจากเกรดปริญญารายได้หน้าตา ไลฟ์สไตล์ และเมื่อเรามองไปรอบตัวทุกคนก็ดูเหมือนจะทำได้มากกว่าเรา เราจึงเริ่มเปรียบเทียบ เริ่มรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ และเราต้องรีบ ต้องเร่ง ต้องวิ่ง ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเองดูธรรมดาเกินไป แต่ความจริงคือไม่มีใครเป็นแบบที่เห็นในโซเชียลทั้งหมด ทุกคนมีความกลัวของตัวเองมีความไม่มั่นใจ มีคำถามในใจ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ก็ยังมีบางคืนที่พวกเขาร้องไห้ แต่เรามักจะลืมมองด้านนั้น เรามองแค่ภาพ และเราก็ใช้ภาพนั้นมาตัดสินตัวเอง เสียงปรบมือที่เราเฝ้ารอ บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตแค่เพื่อรอเสียงปรบมือจากคนที่เขารัก รอใครสักคนพูดว่า ฉันภูมิใจในตัวเธอ รอให้คนรอบข้างยอมรับว่า เธอมีคุณค่านะ แต่ปัญหาคือเสียงปรบมือจากคนอื่น มันไม่เคยดังพอสำหรับหัวใจที่ไม่ยอมปรบมือให้ตัวเอง เพราะไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ไม่ว่าเราจะได้รับคำชมมากเท่าไหร่ ถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่พอ เสียงเหล่านั้นก็จะเงียบงันเสมอ กับดักที่ไม่มีประตูออกถ้าไม่เปลี่ยนมุมมอง การพยายามพิสูจน์ตัวเองจึงไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้า แต่มันคือการเอาคุณค่าของเราไปฝากไว้ในมือของคนอื่น และเมื่อเราให้คนอื่นเป็นคนตัดสินว่าเรามีค่าหรือไม่ เราก็จะไม่มีวันได้อิสรภาพเลย เหมือนเราสร้างกรงขึ้นมาเอง กรงที่ทำจากคำพูดเก่าๆ ความกลัวความคาดหวังและความไม่มั่นใจ เราขังตัวเองไว้ในนั้น และหวังว่าสักวันคนอื่นจะมาเปิดประตูให้เรา แต่ประตูกรงนั้นไม่มีลูกบิดอยู่ข้างนอก มันอยู่ในมือเราเอง เสมอ บทที่สอง กับดักของคำว่า ไม่พอ ไม่พอ คำคำนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังพอจะทำให้คนคนหนึ่งหมดแรงได้ทั้งชีวิต คนจำนวนมากไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพวกเขาติดอยู่ในกับดักนี้ เพราะมันไม่ได้แสดงออกชัดเจนว่า ฉันไม่รักตัวเอง หรือฉันเกลียดตัวเอง แต่มันแสดงออกมาในรูปของความรู้สึกเบาๆที่กัดกินหัวใจ ความรู้สึกที่ว่าฉันต้องทำให้ดีกว่านี้อีกนิด ต้องเก่งกว่านี้อีกหน่อย ต้องมีบางอย่างเพิ่มเข้ามาในชีวิต แล้วถึงจะคู่ควร เราผลักดันตัวเองอย่างไม่รู้จบ ไม่ใช่เพราะความฝัน แต่เพราะความกลัว กลัวจะล้มเหลว กลัวจะถูกเปรียบเทียบ กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวจะไม่มีใครรัก และน่าเศร้ากลัวว่าถ้าเราหยุดวิ่ง จะมีใครสักคนมาพิพากษาว่า เห็นไหม เธอไม่มีค่าอะไรเลย ความรักที่มีเงื่อนไข เราโตมากับความเข้าใจว่าถ้าทำดีเราจะได้รับความรัก ถ้าทำผิดเราจะถูกลงโทษ แต่เมื่อความเข้าใจแบบนี้ฝังรากลึกเกินไป เราจะเริ่มคิดว่าความรัก ผลลัพธ์ เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราต้องแลกความรักด้วยความสำเร็จ เราต้องซื้อการยอมรับด้วยการทำตัวให้ดีพอในสายตาคนอื่น เราต้องแสดงให้เห็นว่าเรามีค่า ก่อนที่เราจะกล้าเปิดใจว่าเราเองก็ต้องการความรักเหมือนกัน สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ แม้แต่กับตัวเองเรายังไม่ยอมให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขเลยด้วยซ้ำ เราไม่เคยบอกตัวเองว่า ฉันภูมิใจในตัวเธอแล้วนะ แม้จะเหนื่อยแทบขาดใจ แม้จะพยายามเต็มที่ แม้จะไม่มีใครเห็นเลยก็ตาม หัวใจที่ถูกทอดทิ้งจากภายใน หัวใจที่ไม่ได้รับการยอมรับจากเจ้าของ คือหัวใจที่เหงาที่สุดในโลก มันอาจส่งเสียงดังบ้างในวันที่รู้สึกแย่ มันอาจทำให้เรานอนไม่หลับในคืนที่รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ แต่สุดท้ายมันก็จะเงียบ และยอมจำนนว่า ฉันคงไม่มีวันดีพอที่จะถูกรัก หลายคนมีชีวิตที่ดูดีจากภายนอก แต่ภายในกลับเหมือนเรือที่ล่องลอยในทะเลโดยไร้ทิศ พวกเขามีความสำเร็จ แต่ไม่รู้สึกถึงคุณค่า พวกเขามีเสียงชื่นชม แต่ยังรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะพวกเขาไม่เคยยอมรับว่า ฉันมีค่าแม้ในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลย การให้อภัยตัวเองคือจุดเริ่มต้นของพลัง การหลุดจากกับดักของคำว่า ไม่พอ ไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนสถานะหรือเปลี่ยนเป้าหมาย แต่มันเริ่มจากการให้อภัยตัวเอง และกลับมาพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่แผนใหม่ ไม่ใช่แรงผลัก ไม่ใช่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่คือการหยุด หยุดทุกเสียงในหัว หยุดความเร่งรีบ หยุดความกดดัน แล้วถามตัวเองด้วยน้ำเสียงเบาที่สุดในโลกว่า วันนี้ฉันเหนื่อยไหม วันนี้ฉันได้ยิ้มให้ตัวเองบ้างหรือเปล่า วันนี้ฉันอยากกอดตัวเองแค่นั้นพอไหม บางครั้งการยอมรับว่าเรายังไม่สมบูรณ์ คือประตูบานแรกสู่พลังที่แท้จริง พลังที่ไม่ได้มาจากคำชม แต่เกิดจากความสงบ พลังที่ไม่ได้มาจากความยิ่งใหญ่ แต่เกิดจากการหยุดทำร้ายตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรเพื่อมีคุณค่า ความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดคือความคิดที่ว่า ฉันต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ก่อนถึงจะมีค่า แต่ความจริงคือ คุณมีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ไม่ใช่เพราะคุณเก่ง ไม่ใช่เพราะคุณสวย ไม่ใช่เพราะคุณประสบความสำเร็จ แต่เพราะคุณคือคุณ นั่นแหละคือพอแล้ว ไม่ต้องเป็นเวอร์ชั่นที่คนอื่นอยากให้เป็น ไม่ต้องมีชีวิตที่ใครสักคนคาดหวัง คุณแค่ต้องอยู่ตรงนี้แบบที่เป็น อย่างอ่อนโยนอย่างจริงใจ และอย่างมั่นใจว่า ฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว บทที่สาม ความจริงของพลังภายใน บางคนคิดว่าพลังคือสิ่งที่คนเก่งเท่านั้นถึงจะมี พลังคือความมั่นใจที่เปล่งออกมาจากคนที่ประสบความสำเร็จ พลังคือเสียงที่ดังที่สุดในห้อง หรือคือใบหน้าของคนที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม แต่เมื่อคุณค่อยๆหยุดวิ่งไล่ตามคำชื่นชม เมื่อคุณยอมหยุดพิสูจน์ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่เคยถูกซ่อนไว้อย่างเงียบ ฮ่าฮ่าพลังที่แท้จริงมันไม่ดังมันไม่ยิ่งใหญ่แต่มันมั่นคง มันคือความกล้าที่จะยืนอยู่ตรงนั้น แม้จะไม่มีเสียงปรบมือ มันคือความอ่อนโยนที่คุณมอบให้ตัวเองในวันที่คุณล้ม มันคือความมั่นใจในตัวเองแม้ทั้งโลกจะยังไม่เข้าใจคุณ พลังแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นให้ และไม่ใช่สิ่งที่ใครมาแย่งไปได้ มันซ่อนอยู่ในความสงบ มันเติบโตจากความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และมันเริ่มต้นจากการหยุดพยายามเป็นใครบางคน เพื่อใครบางคน เมื่อคุณหยุดวิ่งหนี คุณจะได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น การพยายามพิสูจน์ตัวเองเป็นเหมือนการวิ่งหนีเงา เราวิ่งไปข้างหน้า โดยหวังว่าจะทิ้งความไม่พอไว้ข้างหลัง แต่เงาก็ยังตามเราอยู่ไม่ว่าเราจะเร็วแค่ไหน เพราะจริงๆ แล้ว เราไม่ได้วิ่งหนีคนอื่น เราไม่ได้วิ่งหนีความล้มเหลว เราแค่วิ่งหนีตัวเอง แต่เมื่อคุณหยุด คุณจะเริ่มได้ยินเสียงในหัวใจที่เคยถูกกลบ เสียงที่แผ่วเบาแต่จริงแท้ เสียงที่ไม่ตะโกนแต่ปลอบโยน เสียงที่พูดว่า เธอไม่ต้องทำให้ใครรักเธอเพิ่ม เพราะเธอไม่เคยขาดความรักเลยสักครั้ง เธอแค่ลืมรักตัวเองไปนานเกินไปเท่านั้นเอง พลังจากการเป็นไม่ใช่การทำ โลกสมัยนี้มักให้คุณค่ากับการทำมากกว่าการเป็น คุณทำอะไรได้บ้าง คุณทำสำเร็จแค่ไหน คุณทำให้ใครประทับใจ แต่พลังที่เปลี่ยนชีวิตของคนจริงๆ ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คุณทำ แต่มาจากความรู้สึกมั่นคงในตัวตนของคุณ คุณไม่ต้องทำอะไรเพื่อให้ตัวเองมีค่า คุณมีค่าเพราะคุณมีหัวใจ คุณมีชีวิต และคุณคือมนุษย์ที่มีความรู้สึกมีความหวังมีบาดแผล นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณมีพลัง และเมื่อคุณหยุดทำเพราะต้องพิสูจน์ แล้วเริ่มลงมือทำเพราะอยากให้ชีวิตมีความหมาย คุณจะรู้ว่าพลังของคุณจริงแค่ไหน คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคนที่อ่อนโยนกับตัวเองได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรที่ฉันยังไม่ไปถึงไหน ไม่เป็นไรที่ฉันยังสับสน ไม่เป็นไรที่วันนี้ฉันยังไม่พร้อมจะเก่ง แต่คนที่พูดแบบนี้ได้คือคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง คนที่ไม่เอาความคาดหวังของโลกมาทำร้ายตัวเองอีก คนที่ยอมรับได้ว่าบางวันแค่ลุกขึ้นมาจากเตียงก็ถือว่าชนะแล้ว นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าในรูปแบบที่ลึกที่สุด ความกล้าที่จะรักตัวเองในวันที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ จงจำไว้ การหยุดพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการเปลี่ยนเส้นทาง จากการวิ่งตามเสียงคนอื่น สู่การฟังเสียงหัวใจตัวเอง มันคือการหยุดเอาตัวเองไปผูกกับความเห็นของคนอื่น และเริ่มต้นใช้ชีวิตจากความรู้สึกที่ว่า ฉันอยู่ตรงนี้เพราะฉันเลือกที่จะอยู่ ฉันเดินไปข้างหน้าเพราะฉันอยากเติบโตไม่ใช่เพราะฉันกลัว พลังของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง ไม่ได้วัดจากยอดผู้ติดตาม ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณสำเร็จเร็วแค่ไหน แต่มันวัดจากความจริงที่คุณยืนอยู่ได้ โดยไม่ต้องเป็นใครคนอื่น ในบทต่อไปเราจะพูดถึงหัวใจสำคัญของการปลดล็อกพลังนี้ให้ชัดขึ้น การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ในวันที่คุณเก่งแล้ว แต่คือการยอมรับตัวเองแม้ในวันที่คุณยังไม่สมบูรณ์ เพราะวันนั้นเองจะเป็นวันแรกที่คุณได้อิสระที่แท้จริงกลับคืนมา บทที่สี่ การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง หากมีพลังวิเศษหนึ่งอย่างที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้แบบถาวรมันคงไม่ใช่ความสามารถพิเศษ ไม่ใช่ความมั่นใจระดับสูง ไม่ใช่พรสวรรค์ หรือวินัยระดับโลกแต่มันคือ การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง เพราะตราบใดที่คุณยังไม่ยอมรับตัวเอง ทุกอย่างที่คุณพยายามทำจะไม่เคยเพียงพอ ไม่ว่าคุณจะสำเร็จมากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำให้คนอื่นประทับใจเพียงใด ไม่ว่าคุณจะได้รับการยอมรับมากขนาดไหน คุณก็จะยังรู้สึกเหมือนกำลังเล่นบทบาทที่ไม่ใช่ตัวคุณจริง ฮ่าฮ่า และลึกลงไปคุณก็จะยังรู้สึกโดดเดี่ยว แม้อยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก การยอมรับตัวเองไม่ได้แปลว่าหยุดเติบโต นี่คือความเข้าใจผิดที่ทำร้ายผู้คนมานาน หลายคนคิดว่าถ้าฉันยอมรับตัวเองตอนนี้ ฉันจะไม่มีแรงผลักดันอีกต่อไป ฉันจะกลายเป็นคนที่เฉยชาปล่อยชีวิตให้ผ่านไปวัน ฮ่าฮ่า แต่ในความเป็นจริงมันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เพราะการยอมรับตัวเองไม่ใช่การบอกว่า ฉันไม่ต้องดีขึ้น แต่คือการพูดว่า ฉันดีพอแล้วที่จะไม่ต้องเกลียดตัวเองระหว่างที่ฉันกำลังพัฒนา มันคือการให้หัวใจได้พัก การให้ตัวเองได้หายใจเต็มปอด และยอมให้ความเป็นมนุษย์ของเราถูกเห็น โดยไม่ต้องขอโทษ เราทุกคนล้วนมีรอยแผลและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราสวยงาม ไม่มีใครเติบโตมาโดยไม่มีบาดแผล บางคนเจ็บจากครอบครัว บางคนเจ็บจากคำพูดของคนรัก บางคนเจ็บจากการถูกมองข้าม บางคนเจ็บจากความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่จงมองดูต้นไม้ที่ยืนต้นในพายุ มันมีรอยแผลมีรอยหักมีเปลือกที่ถลอก แต่มันยังยืนอยู่ และในวันหนึ่งรอยแผลเหล่านั้นจะกลายเป็นเรื่องราว เรื่องราวที่จะทำให้คุณกลายเป็นที่พักพิงของใครอีกหลายคน เมื่อคุณยอมรับแผลของตัวเอง คุณจะไม่ใช่คนที่วิ่งหนีความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นคนที่อยู่กับมันได้ และนั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง การเปลี่ยนจากการพิสูจน์ตัวเองสู่การใช้ชีวิตด้วยพลังแท้จากภายใน เมื่อคุณหยุดพยายามพิสูจน์ตัวเอง คุณจะเริ่มเข้าใจความแตกต่างระหว่างการไล่ล่ากับการเติบโต คนที่ไล่ล่าความสำเร็จเพราะอยากได้รับการยอมรับ จะไม่มีวันรู้จักความพอ แต่คนที่เติบโตเพราะอยากมีชีวิตที่งดงามขึ้น จะรู้จักคำว่าพอใจในวันนี้และพร้อมจะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ นั่นคือเส้นทางของคนที่ยอมรับตัวเองแล้ว ไม่ใช่คนที่หยุดเดิน แต่เป็นคนที่เดินด้วยหัวใจที่มั่นคง หัวใจที่ไม่ต้องทำเพื่อให้ใครรัก แต่ทำเพราะตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิต ความงดงามของความไม่สมบูรณ์ คนเรามีข้อบกพร่องกันทุกคน เราทุกคนต่างมีวันที่ไม่อยากลุกจากเตียง มีเรื่องที่ยังจัดการไม่ได้ มีความฝันที่ยังไม่ถึง มีความผิดพลาดที่ยังไม่ลืม แต่ความงดงามของชีวิตอยู่ตรงนั้นแหละ ความไม่สมบูรณ์ของเรา คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีความหวัง ยังมีการเติบโต ยังมีบางสิ่งที่ต้องเรียนรู้ และยังมีหัวใจที่ยังเต้นอยู่เพื่อจะรักตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวัน คุณไม่ต้องรอวันใดวันหนึ่งเพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองคู่ควร คุณไม่ต้องรอให้ผอม ไม่ต้องรอให้สำเร็จ ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้น เพื่อที่จะรู้สึกว่าคุณมีค่า คุณมีค่าแล้วในวินาทีนี้ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ แม้จะยังไม่รู้อนาคต แม้จะยังสับสน การยอมรับตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมี แต่มันคือการตัดสินใจว่า ฉันจะไม่ปฏิเสธหัวใจของตัวเองอีกต่อไป ในบทต่อไปเราจะเจาะลึกว่า เมื่อคุณยอมรับตัวเองแล้วจริง ฮ่าฮ่า จะเกิดอะไรขึ้นกับพลังชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มเห็นสิ่งใหม่ๆ อย่างไร คุณจะเริ่มสร้างอะไรได้บ้าง โดยไม่ต้องอยู่ในกรอบของการพิสูจน์อีกต่อไป บทที่ สี่ การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง หากมีพลังวิเศษหนึ่งอย่างที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้แบบถาวรมันคงไม่ใช่ความสามารถพิเศษ ไม่ใช่ความมั่นใจระดับสูง ไม่ใช่พรสวรรค์ หรือวินัยระดับโลกแต่มันคือ การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง เพราะตราบใดที่คุณยังไม่ยอมรับตัวเอง ทุกอย่างที่คุณพยายามทำจะไม่เคยเพียงพอ ไม่ว่าคุณจะสำเร็จมากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำให้คนอื่นประทับใจเพียงใด ไม่ว่าคุณจะได้รับการยอมรับมากขนาดไหน คุณก็จะยังรู้สึกเหมือนกำลังเล่นบทบาทที่ไม่ใช่ตัวคุณจริง ฮ่าฮ่า และลึกลงไปคุณก็จะยังรู้สึกโดดเดี่ยว แม้อยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก การยอมรับตัวเองไม่ได้แปลว่าหยุดเติบโต นี่คือความเข้าใจผิดที่ทำร้ายผู้คนมานาน หลายคนคิดว่าถ้าฉันยอมรับตัวเองตอนนี้ ฉันจะไม่มีแรงผลักดันอีกต่อไป ฉันจะกลายเป็นคนที่เฉยชาปล่อยชีวิตให้ผ่านไปวัน ฮ่าฮ่า แต่ในความเป็นจริงมันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เพราะการยอมรับตัวเองไม่ใช่การบอกว่า ฉันไม่ต้องดีขึ้น แต่คือการพูดว่า ฉันดีพอแล้วที่จะไม่ต้องเกลียดตัวเองระหว่างที่ฉันกำลังพัฒนา มันคือการให้หัวใจได้พัก การให้ตัวเองได้หายใจเต็มปอด และยอมให้ความเป็นมนุษย์ของเราถูกเห็นโดยไม่ต้องขอโทษ เราทุกคนล้วนมีรอยแผลและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราสวยงาม ไม่มีใครเติบโตมาโดยไม่มีบาดแผล บางคนเจ็บจากครอบครัว บางคนเจ็บจากคำพูดของคนรัก บางคนเจ็บจากการถูกมองข้าม บางคนเจ็บจากความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่จงมองดูต้นไม้ที่ยืนต้นในพายุ มันมีรอยแผลมีรอยหักมีเปลือกที่ถลอก แต่มันยังยืนอยู่ และในวันหนึ่งรอยแผลเหล่านั้นจะกลายเป็นเรื่องราว เรื่องราวที่จะทำให้คุณกลายเป็นที่พักพิงของใครอีกหลายคน เมื่อคุณยอมรับแผลของตัวเอง คุณจะไม่ใช่คนที่วิ่งหนีความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นคนที่อยู่กับมันได้ และนั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง การเปลี่ยนจากการพิสูจน์ตัวเองสู่การใช้ชีวิตด้วยพลังแท้จากภายใน เมื่อคุณหยุดพยายามพิสูจน์ตัวเอง คุณจะเริ่มเข้าใจความแตกต่างระหว่างการไล่ล่ากับการเติบโต คนที่ไล่ล่าความสำเร็จเพราะอยากได้รับการยอมรับ จะไม่มีวันรู้จักความพอ แต่คนที่เติบโตเพราะอยากมีชีวิตที่งดงามขึ้น จะรู้จักคำว่าพอใจในวันนี้และพร้อมจะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ นั่นคือเส้นทางของคนที่ยอมรับตัวเองแล้ว ไม่ใช่คนที่หยุดเดิน แต่เป็นคนที่เดินด้วยหัวใจที่มั่นคง หัวใจที่ไม่ต้องทำเพื่อให้ใครรัก แต่ทำเพราะตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิต ความงดงามของความไม่สมบูรณ์ คนเรามีข้อบกพร่องกันทุกคน เราทุกคนต่างมีวันที่ไม่อยากลุกจากเตียง มีเรื่องที่ยังจัดการไม่ได้ มีความฝันที่ยังไม่ถึง มีความผิดพลาดที่ยังไม่ลืม แต่ความงดงามของชีวิตอยู่ตรงนั้นแหละ ความไม่สมบูรณ์ของเรา คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีความหวัง ยังมีการเติบโต ยังมีบางสิ่งที่ต้องเรียนรู้ และยังมีหัวใจที่ยังเต้นอยู่เพื่อจะรักตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวัน คุณไม่ต้องรอวันใดวันหนึ่งเพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองคู่ควร คุณไม่ต้องรอให้ผอม ไม่ต้องรอให้สำเร็จ ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้น เพื่อที่จะรู้สึกว่าคุณมีค่า คุณมีค่าแล้วในวินาทีนี้ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ แม้จะยังไม่รู้อนาคต แม้จะยังสับสน การยอมรับตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมี แต่มันคือการตัดสินใจว่า ฉันจะไม่ปฏิเสธหัวใจของตัวเองอีกต่อไป ในบทต่อไปเราจะเจาะลึกว่า เมื่อคุณยอมรับตัวเองแล้วจริง ฮ่าฮ่า จะเกิดอะไรขึ้นกับพลังชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มเห็นสิ่งใหม่ๆ อย่างไร คุณจะเริ่มสร้างอะไรได้บ้าง โดยไม่ต้องอยู่ในกรอบของการพิสูจน์อีกต่อไป